ไปกันเด้อ ไปแล้ว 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 <coughs> ไปมั้ยตาจะไปหน้าแล้วเด้นี่ ตาจะไปหน้าแล้วเด้นี่ ถึงจะเล่งเด้อ <laughs> พี่มาพี่กระโดดไปเด้อ กระโดดไปเด้อ โดดเด้อ พี่ กระโดด กึบ กึบโอ้ย จะไปหน้ากับตาได้บ่ที่นี่อยากไปหน้าได้นี่ บักลาใหญ่ก่อนจังไปเนาะ ไปลงตะก่อนลูกไป มื้อหน้ายังไปปะ <laughs> ไปลงก่อนลูก อยู่บ้านก่อนอยู่บ้านก่อนเออ เดี๋ยวมื้อหน้ายังไป น้ำ ใส่ให้นี่ เดี๋ยวผมเอาลงให้ต่อเลย ลง <coughs> น้ำใส่กำลังฟื้นเขากำลังฟื้นกำลังงาม เห็นเขาเมื่อนี้ก็อุ่นใจขึ้นมาแล้ว เขียวขึ้นมาแล้วนะเห็นบ่ให้นะ อ่าก็เห็นเขียวๆแล้ว ปุ๋ยมาออยได้เลย ซ้ำนี่ น้ำก็พอดี สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับ มาอัปเดตทุกมื้อทุกมื้อให้เบิ่งครับ เขา เบิ่งมัน ก็ มามื้อนี้ก็โอโอเคอยู่ มื้อวานผม ตันนี่มื้อวานนี่ <coughs> เกียบเป็นข้องขาดนี่ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดใหม่อยู่ ขุดทะลุเลย อืม จั่งซี้ก็โอเคอยู่ ไร่นี่คือบ่เต็มจักเทื่อวะ ผักคะน้าปลูกไว้มันคือบ่งามวะ อืม ปุ๋ยก็หว่านอยู่เดะล่ะ สงสัยน้ำรั่วเดะไร่นี่ <coughs> นี่ไร่นี่แห้ง อืม เสาวรส ติดหลายหน่วยอยู่เดะ โอเค รอดแล้วต้นข้าวรอดรอดแล้ว หัวใส่วะคือบ่เห็นหม้องหัวมันคือบ่เต็มจักเทื่อวะไร่นี่ น้ำก็ไหลลงมาเรื่อยอยู่เดะล่ะ โน่นน่ะบ่ทันท่วม นี่ค่อยท่วมขึ้นเรื่อยๆ <coughs> เขียวเนาะ เขียวแล้ว เขียวขึ้นอยู่ เขียวขึ้นหลายเติบอยู่ โอ้ย ส่ำนี้ครับ สบายใจแล้วครับ โรคหายแล้ว เดี๋ยวจะหาปุ๋ยมาออยซั่นละ ผมไปเลาะเบิ่งน้ำก่อนหัวบ่ ติดตามเบิ่งไปนำกันครับ แต่ละมื้อ ว่ามันสิ งามขึ้นส่ำใดก็งามขึ้นหลายอยู่เขียวขึ้นหลายละ ต้นก็สูงขึ้น ต้นเริ่มสิแข็งแรงแล้ว ให้นี่ เอาน้ำใส่อีกก่อน การคู่ขึ้นอีกจักหน่อย ให้น้ำขังท่วมหญ้าเลย จั่งสิบ่ได้ฉีดยา บ่เปลืองยาฆ่าหญ้า <coughs> ให้นี่ก็พอมันขั้นนี่ก็พอมาตัดหญ้าแล้ว มื้อนั้นตัดบ่แล้วยังขั้นเดียวเนี่ย ไปสองขั้นพู้นขั้นหนึ่งพู้นขั้นหนึ่ง เบิ่งข้าวซุมดำเนี่ย งามให้ โอ้ยสบายใจครับมาเห็นข้าวมื้อนี้ จั่งใดก็รอดละ เขียวปึ๊ดเลย ได้มาตันน้ำให้วะ ตันน้ำใส่เดี๋ยวก็ท่วมเข้ากันอีก โอเคแล้วครับ มันขั้นนั้นกันหัวบ่ เคยหัวไหม บ่หัว เดี๋ยวกันนี้กายังมาสามร้อยนี่ หน่อยหนึ่งบ่หลาย <coughs> บักกอกน้ำ บักกระดอกน้ำมันแก่ตัวนี้ <coughs> พาพี่น้องมารอเบิ่ง เขาแต่ละมือแต่ละมือ ต่างตาบ่ ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับผ่านผ่าน เกือบตาย ช่วงแรกๆเกือบตาย ใจคอบ่ดีเลย หาเบิ่งบักฮุ่งไปตำก่อน หน่วยยาวๆนี่บ่นี่ ไปตำแซ่บตัวนี้ นี่ ยาวขาศอก นี่หน่วยหนึ่ง เอาหน่วยใหญ่แล้วเอาไปตำซั่วให้ซื่อ นะ พอ ไปตำชั่วตำชั่ว ฝรั่งแก่แล้วบ่ <coughs> สงสัยได้เปิดยานได้เปิดท่ออยู่ บ่เต็มไหม เปิดท่อจักหน่อยให้มันไหลจักหน่อย ให้นี่ ไหลค่อยโพด มื้อนี้น้ำคลองคือน้อยวะ เปิดท่อจักหน่อยก่อน ไหลบ่ ไม่ไหลแห้งหรอกครับ ไหลค่อยๆ เดี๋ยวมันสิไหลโพด จะไปท่วมซุ่มข้างล่างข้างลุ่มพุ่น ไหลซ้ำนี่ละ ทดอีกก่อนบ่ไหลแห้งครับ ก่อนพอได้ค่อยมีได้มีเวลาถ้ามื้ออื่น ว่างอยู่ดอกมื้ออื่น มื้อวันเสาร์ บ่เปิดแฮง มื้อเสาร์มีเวลามาเบิ่งแต่เช้าอยู่ ให้นั่นมื้ออื่น จังมาเปิดใส่แห้งๆเลย เปิดเต็มที่เลย ให้ได้บ่เต็ม จักสองสามมื้อให้มันได้อ้อยปุ๋ย ดอกกระเจียวงาม ผักกระถินก่อน กินกับตำซั่ว กระถินก็จะสอนให้ ข้าวโพดก็บ่ค่อยงาม ใส่ปุ๋ยไป เดี๋ยวบาดเอาปุ๋ยมาอ้อยเขาใส่อีกรอบหนึ่ง กระดิ่งโอ้โห แม่งอันหานนะมากัดกินมันเนี่ย นี่แต่ต่อทุกอันเลย เนี่ย ตัวคือเขียวนั่นล่ะ กัดกิน กินว่ามันควาย หลายกาดคือกันเลย หลายหลุมขุมอยู่เดะนี่ เอาปุ๋ยมาใส่ให้อยู่ คือว่ากินใบข้าวโพด สงสัยสิติดคอเพิ่นว่ะ ต้นบักถั่วฝักยาวคือกันผมปลูกไว้ เหลือแต่ตอ บ่กล้าเปิดแรง เทื่อน้ำคลองมาหลายมันสิไหลแรงโพด เปิดส่ำนี้ละ มื้ออื่นจั่งมาเฝ้าเอา มื้ออื่นค่อยพอมีเวลาอยู่ มื้ออื่นเป็นวันเสาร์ บ่ได้ยากรับส่งเด็กน้อย อืม ปลาแล่นไล่กันอยู่พู้น แตกยาวยาว ปลาหลายคักเดะครับ มื้อนี้น้ำลดลงหน่อยหนึ่ง ลดลงประมาณ ประมาณยี่สิบเซน แต่ว่าน้ำขุ่นเอเล่เลย ดินมันแห้ง ฝนตกชุกๆมันสิออกอยู่ ปวกมันมักฝนตกชุกๆแล้วมันสิออกเลย ดินซุ่มๆเนาะ อันนี้หน้าดินมันแห้ง ถ้าอยู่ทางอื่นเขาเจ้าก็ออกแล้วเดะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ก็เป็นกำลังใจให้ พี่น้องทหารทุกคนครับ ที่รบอยู่ ชายแดน ก็เป็นห่วงทุกคนครับ พี่น้องทุกคนล่ะครับแถวที่อยู่อาศัยอยู่แถวชายแดนก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ สู้ๆครับ